ไม่หมิ่นเงินน้อยแม้ได้หลักร้อยต่อวัน เปิดบ้านอ๊อฟชนะพล กัดฟันสู้วิวาห์ล่มจบรักสิบปี นั่งเสียบลูกชิ้น ในบรรดาพระเอกช่องเจ็ดที่ต่อสัญญาอยู่กับช่องมาอย่างยาวนานหลายสิบปี ต้องมีชื่อของพระเอกคนนี้ อ๊อฟชนะพล สัตยา หนุ่มหล่อที่เข้าวงการจากเวทีประกวดที่โด่งดังสุดๆเมื่อหลายสิบปีก่อน จากวันนั้นจนถึงวันนี้อ๊อฟชนะพลยังคงเล่นละครอยู่กับทางช่องเจ็ด และได้รับบทบาทที่หลากหลายท้าทายความสามารถของเขาสุดๆ ซึ่งต้องบอกว่าเล่นเรื่องไหนก็สร้างชื่อและเรตติ้งได้อย่างสวยงาม สิบหก ปีกับอาชีพนักแสดง ผมเริ่มเข้ามาประกวดดัชชี่บอยตอนนั้นปี สองพันหก ครับ มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบหก ปีแล้ว ผมรักอาชีพการแสดงครับ รักตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มเข้ามาเก็บตัวตอนประกวดดัชชี่บอย ผมต้องบอกว่าผมไม่ใช่พระเอกนะ ผมเป็นนักแสดงเมื่อผู้ใหญ่ให้โอกาสผมได้เล่นในแต่ละบท ซึ่งเป็นบทนำทั้งบทพระเอก บทนำ ผมรู้สึกแค่ว่ามันท้าทาย ต้องทำให้ได้เมื่อต้องปรับเปลี่ยนบทหน้าเซตเราก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะเราเข้าใจถึงตัวละครแล้ว เชื่อในตัวละครแล้ว จะไม่มานั่งกังวลเรื่องบทเพราะว่าทำการบ้านมาแล้ว ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ส่งผลให้เกิดความลำบากไปทุกหย่อมย่าแม้แต่คนในวงการบันเทิง ที่ก็นับว่าได้รับผลกระทบกันไม่น้อย เพราะต้องขาดรายได้หลัก ไม่สามารถออกงานได้ ไม่มีการถ่ายทำละครภาพยนตร์หรือโฆษณาต่างๆ ทำให้หลายคนตอนนี้ต้องปรับตัวเพื่อหารายได้เสริม เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หนึ่งในนั้นคือนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออ๊อฟชนะพลสัตยาที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นพ่อครัวทำขนมปัง ลงทุนลงแรงรับออเดอร์และขับรถไปส่งด้วยตัวเอง โดยล่าสุดหนุ่มอ๊อฟได้โพสต์ภาพตัวเอง ที่อยู่ในลุคมีหนวดเคราพร้อมถุงกล่องขนมปังหน้าต่างๆที่เตรียมส่งให้ลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามา ลงใน อินสตาแกรม และได้เผยข้อความรายละเอียด การสั่งซื้อสำหรับคนที่สนใจพร้อมทั้งปิดท้ายว่า อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยทำกิน ซึ่งก็มีแฟนๆและชาวโซเชียลรวมทั้งเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงอาชีพใหม่ของหนุ่มอ๊อฟกันมากมาย และขอให้หนุ่มอ๊อฟขายดิบขายดีจนทำไม่ทันกันไปเลย